รับแล้วจ้าสวัสดีจ้า
ครับพี่น้องครับแอมมิโกะมือที่สองครับเฮาสิ
โอ
เออ
ทายร่วมกันเลย
้ยปล่อยฝ่ายเอาผู้ใดวะ
ว่าแต่งตัวเต็มยศทะยายมื้อนี่
คือปล่อยฝ่ายเถอะ
ผู้ใด
คือปล่อยฝ่ายเนาะ แต่ว่ามือนี้ปอยฝ้ายบอกแล้ว
ว่า
บ่มีเสีย
บ่มีเสียง
เสียงเป็นไง
อีพอพ่อบอกว่าคันบ่มีเสียงให้ยก
เมื่อวานลองอยู่คนเดียวสวัสดีปอยฝ้ายมีเสียงบ่ล่ะ
บ่เบ้
อีพ่อว่าบ่มีมึงเก็บของกลับเลย เสียงมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เนาะ
อืมนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
อ่า
ได้ยินเสียงโคกห้องลงห้องลงมาได้แม่นแม่นแล้วครับ
อ่า
เริ่มการตำแล้วพี่น้อง
วันนี้ครับอืม
อืม
อืม
บ่ได้ตำนั่นตำนี่เลยตำความแซ่บความนัวให้พี่น้องได้ซิมได้กินกัน
ครับ ครับผมอืม
เออ ซื้อขวดเดียวยี่สิบแปดบาทละ
เออ
เออ
มือนี่แอมมิโกกันทรลักษ์บอกว่า พิเศษเลยสี่ขวดร้อย
แมนครับผม
จากยี่สิบแปดเหลือยี่สิบห้า
ครับสี่ขวดร้อยนะครับผมหนึ่งลังหกร้อยบาท
นี่ วันนี้วันเดียวเท่านั้น
นะครับ วันนี้วันเดียวเท่านั้นเหลือวันเดียวเท่านั้นครับพี่น้องนะครับหนึ่งลังหกร้อยบาทหนึ่งลังบรรจุอยู่ยี่สิบสี่ขวดนะครับผมยี่สิบสี่ขวดพี่น้อง
อืม จ้า ซื้อไปกินก็แซ่บซื้อไปขายก็ได้กำไร
เออ ถูกต้องครับอืม
โอ้ยมือนี้มือเดียวเด้อจ้าเด้อ
ครับมือนี้มือเดียวเท่านั้นพี่น้องในยินหลังแม่ค่ะเล่าเอ่อ
อืม จ้าโอ้ยอ้าวเหมือนแมงทับเลย
เออขอบคุณน้องแอมนะครับน้อง่แอม
นี คุณแอมมิโกะ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับนี่
เจ้าของร้านใจดี จ้าได้คนละพวง
เป็นคนละพวง
ของยายสอนโดนยึดแล้วเพราะว่าติดหนี้เขาอยู่
เออเสี่ยงไว้ใช่ไหม
เพียงว่า
โอ้ย
อ่ะ จะจูบกันเลย
อะไรเนี่ยอยู่ในกินห้องมือแรง
จ้า ช่วยกันช่วยกัน
ขอบคุณหลายๆครับ
ธุรกิจครอบครัว
จ้า
โดยเฉพาะมือนี้เอาความแสบความนัวมาฝากมาตอนพี่น้องกันทราลักษ์
ครับ
มือว่านี่กันทะล่มผ่านมา
อืม
นึกว่าสิมาบ่ได้เพราะว่ามีข่าวน้ำท่วม
เออ
มาได้จ้ะ
เป็นข่าวซื่อๆครับครับ
เป็นบอกมันมันท่วมไม่ดีแต่ว่ามันลดแล้ว
เออ
ประประมาณเครื่องล้อนี่แหละมาได้เยอะ
อ่ะเบิ้ง เออเบิ้งภาพทางอากาศกับบกลงหลายแล้ว
บกหลายแล้ว
ครับพี่น้องครับสามารถสัญจรได้หวัสดีจ้าแม่จ้า
เป็นกำลังใจให้ สวัสดีจ้าได้ไปแดกละไป
สวัสดีครับ
เอาเลยเอาเลย
ตัวจริงตุ้ยเหรอตุ้ย
ว้ายตุ้ยจ้าเออ
ตาหักตัวเออ
ตุ้ยตุ้ย
ตุ้ยนุ้ย
จ้า
เออแม่น จ้า
กินข้าวแซ่บ
เขาเสียบแม่จ้าเออเฮ้ยแม่บ่ฮ้อนติแม่
จ้า พอแล้วแล้วก็เป็นคนไทยเลยเนี่ย
ยัง
คนขอม ขอมหนาเว้ย โอ้เปิดแล้วอุ้ยฝรั่ง
เออ ปา
ปาด
ด
นี่ละที่ตกบ่อแขว่างั้นน่ะ โทรศัพท์มาพอดี
นั่น ธุระเป็นหลายดิ ธุรกิจพันล้านดิ
โอ้ ธุรกิจพระด้านแล้วผูกบวกไว้ มันกำลังจะขึ้นล้านแล้ว
มันคนละพันล้านคือบวกบวกกันนี่ไหม
ตัวข้างกันเลย
เออ ไปแล้ว
อ่ะลองเพลงดีกว่า
ครับ
อ่าเพลงแรกแหกหมานพี่น้องอยากฟังเพลงหยังคะ เออเดี๋ยวดูในในเพจมีคนเข้ามาคอมเมนต์ไหมลูก ไม่มีเลยแสดงว่าดูเฉยๆยังไม่ตอบ
ให้เขาได้จังหน่อย เออน้องดิวหันมาให้นักร้องจักหน่อยเนี่ย
เราผ่านหอดอยุธยามาแล้ว
ไม่ยังล่ะ
อ๋อย่อ
อ๋อคือว่าอ๋อย่อ
อยุธยา
อ๋อว่างหน่อย
ว่างมากับวอนอ
โอ้ อาลองเพลงยาย
มาตรฐานมาตรฐาน
พี่น้องทั้งไลฟ์สดทั้งเพจเพิ่นแต่กระทำเบิ่งอยู่
จ้า เพจแอมมิโกะกันทรลักษ์เด้อจ้า
เจ้าค่ะ ผู้ใดได้พวงมาลัยก่อนผู้นั้นลองก่อน
จ้ากะ
พอดีให้เขาเขาย่อย
เอาเพลงที่ผมไม่ได้เสียเพลงยังไงบ้าง
โอ้ยห้องรถ
โอ้ล่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยเขาว่านี่ดอก
ดีหน่อยๆ
มันเป็นเพจการค้า มันบ่แม่นเกี่ยวกับ อ่ามากมาย
ธุรกิจที่บันเทิงไม่เกี่ยวอืม
บ่รู้ ห้องท็อปไลน์กว่า
ทำได้
เออ
ทำได้ก็ห้องในแต่เพลงปล่อยฝ่ายเนาะ
โอ้
เอาเพลงยัง ไม่ห้างไม่ห้างรักสาวว่ะ
เออ โอ้ย
เจ้านายกู
ไอ้สาธิตนี่ก็ได้ครับ
เจ้านายกู อะไรเนี่ย
สี่ขวดร้อยสี่ขวดร้อยถ้าซื้อขวดเดียวยี่สิบแปดบาทแต่ถ้าซื้อที่แอมมิโกะกันทรลักษ์วันนี้สี่ขวดหนึ่งร้อยบาทตกขวดละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะ
อ๋อ
แป๊บหนึ่งค่ะ สิ้นที
โอ้ อุโยอายะเด็
จอยลงล่ะ
ฮะ
จอยลง
เดี๋ยวก็อ้วน
เปิดรถให้หน้าแม่
เออ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเฝอเพิ่งก็ถ่ายรูปอยู่
เออ
เออ
เปิดรถจ้าหลวงพ่อจ้า
โอ้ยยายสอน
จ้า
บอกคือยังไม่เป็นไม่ว่าคำวัดน้องหูจักนั่นจักนี่โอ้มารยาทกับพระกับเจ้า
ไอ้ หมอมีกู เอาแต่ก่อนนี่มิใช่ย้ายผู้เดียวนี่ล่ะวัดแถวนี้
เออ
ถ้าบ่มีย้ายมาสิพระมาสิได้กินข้าว
เออ
ตอนเอาไปนี่เอาไปบิ๊กโตเดียว
เออ
กลับมากระสอบปุ๋ยหนึ่ง
โอ้ยเอาตะเกียวไว้สันเทิงตัวกับเป็นปิ่นโตเนาะ
<laughs>
กลับมายันยัดเต็มเปี้ย
เวลาพระสิสันยังกับ <coughs>
เออ
ย่านเพิ่นสันเบิด
<laughs>
โอ้ยเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเหล้าเอาถ่ายรูปสวัสดีคุณพี่อิซูซุมา
เรียกเราเรียกเราสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายเลยจ้า นี่ไปแดกซี่ขวดได้เด้อค่ะถ่าย
นั่น
บ่แพงบ่
โอ้ยแกเพิ่นตัดสินใจก็แน่
เอาไปล่องเบิ่งก่อน
ครับ
ขวดเดียวก็ได้จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่
เราจะกลับมาซื้ออยู่
เออเพิ่นเฮ็ดงานอยู่
ไปขอเงินเมีย
จ้า อาทีมงานผู้ใดอยากกินตับบังคงก็มาสั่งเอาเด้อมื้อนี้
สั่งได้
เออ
บอกได้บักโฮงบักทั่วบักแตงจ้ะ
แม่ค่ะ ครับ
บักแค่รถกระห้องกระตำให้
แมน
เออ
ผู้ตำกระทาทาตำอยู่
อายุ จ้า
เออมื้อนี้มันมัน มื้อนี้ผู้ตำก็สิรุ่นนี่เด้รุ่นรถไฟฟ้า
โอ้เพิ่นเขียนไว้ละติ
<laughs> จักบ่รู้มื้อนี้รุ่นบ่ฮู้
ซื้อ ซื้อละไป
เออยังยังยังรออยู่รออยู่
เออเพิ่นเพิ่นบอกให้เขียนซื้อได้สี่ขวดร้อยได้
เออ
อันได้สอนเขียน
โอ้สี่ใบเด้เพราะว่าสิเอาปลาร้าสิสิอุดหนุนปลาร้าอยู่ดีไปงานต่อ
ค รับ เออเออ
อืม นะ
เออลังหนึ่งก็
เออ
สี่คูณยี่สิบสี่อ่ะ
เจ
ได้กี่ใบ
เจ
เออ
โอ้ โอ้ลืมลืมเออ
โอ้ได้หก
บาเอากันเอาเด้อหกโหเด้อ
เออ
กูว่าจับเด้อฮับกูได้กับสีดามาอีก
ลังละหกใบ เออไม่ไม่เป็นไรถ้าปล่อย
<laughs> วันนี้ให้น้องแอมจับไหมถ้าน้องแอมเก็บ
ถ้าปล่อยฝ้ายได้ปล่อยฝ้ายก็บอกสละสิทธิ์ได้ใจทั้งประเทศ
โอ้ถ้าจะทำอย่างนั้นอยากให้กูเขียนดีกว่า ในในกูกับบ่ได้จะให้เขียนถอกมันทรมานหัวใจว่าอยากได้เครดิตปะนั้น <laughs>
แค่สมมติ
เออ
เรียนนี่
เอาผ่านไปรักษานครสวรรค์
จ้า มารีพานไม่ต้องพูดเลยน้ำท่วมน้ำบ่ท่วม
อืม เออ
ทางอุบลน้ำท่วม
ครับ
ก็เลยกลับมานี่แหละ
เอาประชาสัมพันธ์เด้อเฮากับรับงานอยู่งานร้องเพลง
เอาได้ร่องอยู่ติโอ้อีพ่อ
สวัสดีครับพ่อครับ
จ้าพ่อจ้า งานมามามาถ่ายรูป อ่ะ
เออ
นี่แหละอีพ่อเฮา โอ้โทรศัพท์
นั่นเห็นบ่เออไหลอยู่
กดอะไรอยู่อ่ามาลูก
นั่งลงมาอยู่กลางวะ
หนูอยู่กลางไหม มึงลักษณะเล็กน้อยย่านกูไป
กัดปวดปวดได้ลูกกัดปวดกัดปวดปวด
อืม หนูดูกล้องนะลูกกล้อง โอ้แล้ว บอกเลขนั่น
โอ้บอกเลขด้วยเนี่ย
นั่นสอง
ขอบคุณครับคุณพ่อพงษ์เอออีพ่อ
งวดนี้มีสองเด้อผู้ใดมีเงินแลนรถวิ่งวิ่ง
เออ
วิ่งสอง
นั่น
ถ้าบ่ถือกับตัวไผตัวมัน
<laughs> โอเคลูก ครับบทเพลงนี้นะครับ เป็นน้องๆทหารพี่ๆทหาร
จ้า จ้า
อยากมอบเพลงนี้อยากมอบก่อนล่ำนี้ให้
เพิ่นมาซื้อปลาแดกนั่น
ก่อนล่ำ เออโดยเฉพาะมาให้กำลังใจน้ำปลาแซมปินโตน้ำนะครับ และอยากมอบเพลงนี้ให้นะครับ
จ้า
ทหารเกณฑ์กำพร้า
จ้า
ถึงท่านไม่กำพร้าแต่ ในก่อนล่ำบรรยายถึงความผูกพันระหว่างแม่กับลูก
จ้า
เวลาเขาอยู่ชายแดนนะครับให้กำลังใจครับ กอดพื้นนอนหัวใจเต้น ทหารเกณฑ์ได้นอนป่า เมื่อยมา คิดพ่อหน้าทางบ้านแม่สิเงา ป่านนี้น้อ แม่คนห่วงลูกเต้าเขาบอแล้วนอนคิด ผู้สนิทนั่นคือปืนคำคืนได้เป็นเพื่อน อยากไปเยี่ยมไปเยี่ยมเมื่อเดือนพ่อหน้าแม่ จดหมายซองแปลแปลงแม่เขียนบอกลูกหน่อยทางบ้านว่าทุกข์ใจ ผู้ลูกข้างลูกอยากได้เพิ่นสิแต่งน้อกินดอง เพิ่นบอกของทหารเกณฑ์ผู้ทุกข์จนดอกคือเจ้า สิโตนเนาะ โอ้ยเป็นบอกข้องทหารเขตแหกขายแหกขายเพราะไงหลังครับครับ เอาให้กำลังใจครับขอบคุณครับ เฮ้ย ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยให้กำลังใจทหารไทยทุกท่านนะ วันจากฝากแม่ไว้ ถึงยังไง ฝากด้วยนะ ไปทำงาน นี้ไกลตา แม่พี่นา พ่อไม่มี ลูกคนเดียว รับใช้ชาติแม่จึงอาจน้ำตาไหล บ้านนี้ อยู่อย่างไร คิดในใจแม่ คงตรม เห็นจดหมายแม่มาทหารกำพร้าหัวใจเหลือคม กอดปืนนอนตรอมตรมสุดละทมห่วงบ้านเกิดกาย เสียดายได้ความใหม่มัน น้ำกันละเป็นมันเป็นแกนมีแฟนเจ้าเรื่องหอดนา กำพร้าผู้อยู่พยานหัวใจห่วงหลายคือแม่ บอกเคยพันแปรไปลืมได้ นิดๆหน่อยๆเด้อให้กำลังใจหลายๆครับ ทหารเก่งกำพร้าฉบับย่อ <laughs> ก้าวไปธุระนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ้าแม่นร้องเต็มเพลงแล้วขอเว้นมาท่านหรอก
แม่น
จ้า
ยาย
จ้า
ที่จริงกูไม่ได้ตั้งใจย่อดิ
เป็นอย่างมึงลืม
กูกูหลงเหงื่อ
เออ
มันเลยพอดี
พอดีแล้ว
น่ารักมากเลยอ่ะ
จ้าเพิ่นเพิ่น
ให้กำลังใจเพื่อนโอ้ยเกินไปน้ำเห็นภาพไปน้ำหัน
เพิ่น เพิ่นเพิ่นอยู่
น้ำ น้ำตาซึมเลยน้ำตาซึม
เพิ่นอยู่รอสิบหกพันหนึ่ง
ครับ
อืม
เพิ่นไปล่อใส่สิบหกคนบ่ยาย
บ่หน่วยเพิ่นหน่วยเพิ่น
ขัวมันล่อสิบหก
ที่แรกเขาเจ้าก็สิบ่จกปืนแล้วมึง ทางปลอดภัยจ้า
ป้าใจ
ระวังชนพระ
เอาเอามาคือมาคือหลายอาชีพแต่เพื่อน
เดี๋ยว แต่ว่าเป็นทหารประธานโทษเด้อเป็นทหารอย่าอย่ายางผ่านพระด้วยจ้า
เป็นยัง
ถ้าผ่านแล้วสิสึกเลย เพราะว่า ทหารผ่านศึก
พระบอกพระส่วนตัว
บอก
เออจะไปบอกทหารเห็นยังอีนี่ลงหน้าลงหลังมันจะกินไปจน
บอก กำลังสิเปิด
ต้องต้องบอกต้องบอกหลวงพี่ต่อ
เออบอกหลวงพี่ เออหลวงพี่
อย่าไปผ่านนะอย่าให้ทหารผ่าน
เออหลวงพี่
อืม
อันเวลาไปบิณฑบาตจะให้ทหารพานเด้อ
เออ
ถ้าทหารพานเดี๋ยวซื้อ
เออนี่จังสีจังได้
โอ้
เบิดแม่มันแสบหลายผักมันเลียหลายแต่ใหญ่ๆเราออกมาอีกแม่
เออ
มันคือถูกคือยาก
แบบบ่กืนน่ะ
เสียดายผักเอาผักก็ตุ้ยบ้านี่
โอ้
ผักมันบ่เบิดผักมันเหลือหลายลูกชิ้นมันสิเบิด
โอ้ผักมันเหลือแต่น้ำจิ้มมันยังอยู่
กินเข้าปากแล้วก็ต้องคายออกมามาจับไหม
อืมโอ้มันจันไหมโอ้
บอกความทุกข์ความยากย่าย
อย่าฝ่าเฝ้าเขาเจ้ากี้เข่าอยู่
อัดคน คนสมัยเก่าน้ำสางมีอันเดียวไหม
ยัง
เบิดหมู่บ้านโดยเฉพาะเดือนเมษา
เออ
เบิดหมู่บ้านไปยังอันคำว่ากระคู่ตกสางป้อมหลุด
มันแห่งขอดเออ เออ
สมัยนั้นเอาไม้สาวไปซ่าเอา
แมน
แล้วคนสมัยก่อนไปยังคือบ่คือสิขุดสางเพิ่ม
ปัญหามันคือ
ต้นผักเกษตรต้นเดียวกันยาบกันอยู่หันละ
มันคือว่าปลูก
บ่คิดว่าสิปลูก
เออตอนนั้น
ตอนนั้น
ตอนนั้น
บักลำไยกันรักกันมา
มีให้เดียวไม่ใช่นั่นแหละ
เออ
เออเราจิตเสือกรักอยู่ตลอดเลย เดี๋ยวนี้เห็นว่าพอต้องรักแล้วมีขายกัน
ครับ
เห็นปะ
เลี้ยงฮอดตั๊กแตนอยู่นี่
ทั่วไป แมน
เออ
อืม
อืม
โอ้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เชิญนะคะเด้อ
สวัสดีจ้า
ซิมให้ได้เด้อนำปลาร้านะจ้า
จ้า
เออบ่ซื้อบ่ว่าบ่ซื้อบ่ว่า
ขอบคุณจ้า
ยายอายน้องลุงทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆเขามาน้องแอม
โอ้ยางโหลดเนี้ยจะไหนมันก็เห็นอยู่คือเก่าแหละ
ลบจังใดกับบ่วิดดอกกระสันยายสอนว่า
เออ
ไปบูลลี่น้องบ่เนี่ย
บ่ได้โบ
เด้
ไม่ได้เบาอย่างเลยเออเขาอุตส่าห์กลมยังเห็นคือเก่า
อย่าแล้วอย่าบูลลี่นะ <laughs>
ฮะ ผู้ใดเอาก้อยมาละ
โอ้ปลาผีเด้อมือคีย์บอร์ดมากหลาย ปลา
ผู้ใดเชื่อมาสิอวยพรให้
เอาเอาเอา ปลาต้องดิว เออ พี่แอมพี่แอม
เจ้าของร้านแอมมิโกเนี่ย
เออ
คุณแอม
เอออ่ะ
ขอบคุณไปอย่างสูง
อ่าครับอีพอเฮาอีพอพงน้องแนน
ช่วงนี้ครับ ขอบคุณคุณแอมนะครับเราจะมอบผลงานเพลงนี้ให้กับน้องแอมใน ที่ซื้อกับข้าวมาให้พวกเรานะคะ
เอา ในหัวข้อคือว่าหมอลำขายปลาแดก
จ้า
เบิ่งพฤติกรรมมันคือหมอลำขอเข่าเสร็จ
เหมาะ เหมาะกับผลงานเพลงนี้เสียเหลือเกิน
เพลงอะไรครับ
Happy birthday to you Happy birthday to ก็มาวันเกิดเนาะซื้ออะไรมาเนี่ย
ขอบคุณครับนี่เจ้าภาพเจ้าภาพ
ขอบคุณจ้า
มาก
ขอให้คุณแอมร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป
เนี่ย รวยทั้งทรัพย์รวยทั้งหน้าตา
มีร้อยล้านหมื่นล้านขอให้เป็นแสนล้านล้านล้านเท่า
รวย แม่นว่าได้ รวยทั้งจิตใจ รวยทั้งน้ำใจ
สุดยอด
เห็นบอก
เรือรักกระดาษ เดินสาบในทานมายา
โอ้โห
โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอง
อันลาดเนี่ยยากผู้ใดบ่มีนักร้องมาเอาเฮาเด้อมาแล้ว
อ้าว ไม่นานก็ มสลา
คือตอนไหนได้ร้านเนื้อย่างนะครับ
อยากจูบรูปกาย
เนี่ย
ไว้คว้าได้เพียงรูปเงา
เปิดเบียร์เย็นๆนะฮะ ร้านหมูกระทะของเรา
ห่างกัน แปรผันบอกรักคนอื่น คำคืนหยิบยื่นความสาวให้โชว์ ดอกไม้กินแรง รอแมงตัวผัวมาดู แลกร่างเสพโส ยอมตรมเพื่อหารักที่ ยามรักที่จาก รับปากหัวร้าวนานา เก็บซ่อนน้ำตา
มีหมอลำซิ่งผสมด้วย
เย็นชา มันเข้ากันหมด
ได้ได้
ไปได้ไหม รักแค้นสุดหวงรักลวงรู้ตัวเมื่อสาย เสน่ห์เรือนกาย เสพได้แค่เพียงกามมา
เพื่อชีวิตมากนะ
เพื่อชีวิตยายนี่แหละ
ไม่ลองก็ไม่ได้กิน
จ้า
สู้ไป
ลองแลกข้าว
เออแลกก้อย โดยเฉพาะน้องเอมเอาเพลงนี้จัดให้น้องแอมเลย
บ่จบอีกแล้วการ แปรผันบอกรักคนลือ ข้ามคืนหยิบยื่นความสาวให้โชว์ ดอกไม้กินแรงล่อแมงตัวผู้มาดู แลกร่างเสพสมยอมตรมเพื่อหารักจริง ยามรักที่จาก รับฝากปวดร้าวนานา เก็บซ่อนน้ำตา เย็นชา กับความรักลวง รักแสนสุดหวง รักลวงรู้ตัวเมื่อสาย เสน่ห์เรือนกาย อยากได้ต้องไปซื้อน้ำปลาร้า
ซิมเบิ่ง
แสบปินโต หนึ่งขวดยี่สิบแปดบาท แต่วันนี้ แอมมิโกขายสี่ขวดร้อย คือลงได้ปะ งงจากของเด้แก้วเดียวหนึ่งพี่น้อง กาแฟไฟ เนี่ยเป็นไรจ้ารสชาติตีส้มได้จ้า แซบบอกแซบบ่แซบบอกแซบ อืม อันมันเนี่ยมันแสบเนาะเออจักสิวางใดพี่น้อง มันขายตัวของมันเอง น้ำปลาร้าเฮาอืม แสบนัวอีหลี เออมามา
อินกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดถึงหน้านวลนา สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ เห็นหมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยนอนนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจอนี้ดำจากไป บนเตียงเคยมีน้องนี้เคียงข้าง ห่มผ้าคลายหนาวเวลา คิดถึงเรือนร่างแทบขาดใจ เจ้าจากพี่ ทิ้งไว้แต่ลอยอะไร ตั้งแต่เธอจากไป รู้ไหมใครปวดระบม
อีกดอกอีกดอก
คนเอ๋ยคนรักเคยนอนตรวงมอง เหลือภาพความหลังให้มอง สุดบนมองครั้งครวญระทม
ขอบคุณมากค่ะ
หรือพบรักใหม่ ลืมเราผู้เคยชื่นชม พี่เองก็คงสิ้นลม
เออ
ตรอมตรอมตรองกราดใจตรอม
อุ้ย
จงคืนกลับมาสู่รังรักเรา พี่นั้นต้องการเพียงเธอ ห้องนอนหมอนเก่าที่เคยเอนกาย ให้มันเหมือนเดิม เป็นสุดที่รักของชาย ตราบชั่วฟ้าดินมาลาย ขาดนางเคียงกายพี่คงสิ้นโลก
ขอบคุณคุณที่มอบรางวัลให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ ยอดเลยจ้าเดินได้จ้า
เฮ้ยคงลงตลอดก็เตตัดของลังเย็น ปากนากิน เป็นเอกอากาเกิดมาคนนี้ต่อ
โซหากินเป็นดินกันนอง ทำไรทำนาละฝนมาฝนคลอดป่าธรรมชาตินอกคนอีสานจากบ้านลากรุงเข้ากรุงงอน ถึงเอาใจว่า กลับบ้านทำนาหาไม่ไปหลับ เจ้านายกักเบื่อลาบ่อยเอาเรือเองไม่ต้องมอง มาความสมสารคือผ่านน้ำตาชีวิตไรพอคนเมืองร้อยเกิน เจ้าในไม่ดัง ก็แม่ถึงยังเกิดมาลำบาก มากินงอดเงินเพราะความยากไร คุณแม่แขกครับเดี๋ยวปอยฝ้ายจัดให้กุหลาบแดงนั่นไง จำได้ทันทีพอจบเพลงนี้จะให้ร้องทันทีกุหลาบแดงนั้นนี่มอบให้แม่แขกเออ
เอามาคือจะขายทอนมาหันแต่ไม่แขกเอ้ยสองเทียหรอ
กูได้แค่นี้ไหม อ่าเดี๋ยวสิจัดให้เด้อกุหลาบแดง กินว่าแต่น้ำชาเด้อ
ครับ
สี่ขวดจ้า
เจ้าค่ะ
อย่าลืมเขียนซื้อเบอร์โทรเด้อ
เออเขียนซื้อเด้อลูก
คู่ปองคู่ปอง จ้า
ให้น้องผ้าเฮ็ด
สี่ขวด
จะได้รถไฟฟ้า
เจ้าสามก็ได้แล้วอยู่ รถไฟฟ้ากรุงเทพ เอาตามคำขอ
เออ
จริงๆแล้วพวกเราไม่มีการลัดคิวนะครับ
ครับ
เรื่องตังนี้บอกกับเชแอมเลย
ใช่
เรื่องตังเรื่องเล็กนะฮะ
ครับผม
ครับ
ถ้าบ่ได้
เรื่องใหญ่มาก
บ่ได้จังไดได้ฮอตก้อย ได้ฮอตเงินรางวัล
แต่วันนี้โอ้โหได้ทั้งรางวัลได้ทั้งอาหาร
เออ จ้ะ
โอ้เดี๋ยวมันจะ ครับก่อน
เนาะ
เอากุหลาบแดงไหม
เอากุหลาบแดง
ให้แม่แขก
เอาก้อนนี่ให้